ฟังนะทักษิณฟังนะ เป็นยังไง รู้ตัวแล้วยังทักษิณโลกเขาก็ตำหนิติเตียนกันทั่วประเทศไทยเราเก่งมาจากไหนมาเหยียบหัวคนทั้งโลกเหยียบหัวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะจมนะทักษิณนะอย่าทำไปนะอย่าดื้ออย่าด้าน จะมีวันหนึ่งจนได้ละไม่เหนือกรรมก็ได้ไม่มีใครเหนือกรรมนัตถิกัมมะสมังพลังไม่มีอานุภาพใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมนี้ไปได้นั่น กรรมนี้เหนือหมดเลยเราอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมให้ระวัง ให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมถ้าเรายังจะเป็นผู้เป็นคนต่อไปและเป็นคนดีคนดีพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงความเลวร้ายตัวเอง ที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ออกไปออกไปพลิกตัวให้เป็นคนดีเพื่อหนุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้คนทั้งประเทศเขาจะอนุโมทนาสาธุการเวลานี้เขาตำหนิ ปากไม่ออกพูดไม่ออกเราเอาเพราะเอาอำนาจบาทหลวงป่าเป็นเถื่อนมาเหยียบหัวคนทั้งประเทศนั่นเองตั้งแต่หัวพระมหากษัตริย์ลงมามันเหยียบแหลกไปหมดเวลานี้มันเลือกใครไม่ได้มันบ้ายศทักษิณบ้ายศรู้ไหมบ้าลาภบ้ายศบ้าอำนาจรู้หรือยังนี่หลวงตาบัวกำลังพูดเนี่ยลูกศิษย์กับอาจารย์พูดกันสอนกันมันสอนไม่ได้หรือเป็นตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้ มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะแต่เข้าใจว่าเขาดีแล้วก็ยกเขาขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกลับทำชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ล่มจมต่อหน้าต่อตาของคนทั้งชาตินี่เป็นยังไงพิจารณาที่มันหน้าด้านขนาดไหนไอ้นี่เป็นตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มตุ๋นทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้ มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะเราก็ไม่รู้เราก็นึกว่าเป็นคนเราก็ยกขึ้นให้เป็นนายกเราไม่ทราบว่ามันเป็นยักษ์เป็นผีนี่ แล้วเป็นไงบัดนี้จะมาพูดเมืองอุดรชาวอุดรเราฟังหรือยังแล้วทั่วประเทศไทยก็ทราบกันทั่วถึงแล้วเมืองอุดรเรายังไม่ทราบเหรอเป็นไงคนประเภทนี้นะพิจารณาที่ มันสลดสังเวชนะนี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังไปไหนดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่วที่แรกก็เข้าใจว่าเขาดีแล้วก็ยกเขาขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกลับทำชาติศาสนามหากษัตริย์ให้ล่มจมต่อหน้าต่อตาของคนทั้งชาตินี่เป็นยังไงพิจารณาที่มันหน้าด้านขนาดไหนไอ้นี่ มันไม่ยอมออกเขาขับไล่มันออกมันก็ไม่ยอมออกไม่ไงสมัครอะไรอีก เอาเงินไปหาจ้างหาวานเงินแต่ก่อนก็เป็นมงคล เงินของนายกคนนี้ เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ทั่วประเทศชาติบ้านเมืองนะเอาไปหย่อนให้คนไหนไหนแล้วเป็นไฟทั้งหมด เงินเหล่านี้เป็นเงินเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองนะเผาชาติศาสนานะ เงินผู้โกงเดินของนายกคนนี้ไปแจกที่ไหนเอาไปเถอะ เผาทั้งนั้นล่ะเผาทั้งนั้นล่ะเงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคลเงินเหล่านี้เป็นฟืนไฟเผาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อย่าง เต็มที่ทีเดียวไม่สงสัยเลย เงินเราถือว่าเป็นมงคลมาตั้งแต่ดั้งเดิมแต่เงินปัจจุบันที่อยู่ใน ใครเป็นผู้ครอบครองอยู่เวลานี้เป็นยักษ์เป็นผีมานี่เลยกลายเป็นไฟไปด้วยกันหมดจะเผากันทั้งชาติบ้านเมืองให้แหลกเหลวไปหมดเนี่ยฟังให้ดีเมืองอุดร วันนี้เขาจะมาพูดที่นี่หลวงตาพูดซะก่อนเลยให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเอาไว้ว่าเป็นคนประเภทใด โอ้ชาวสาบแช่งกันทั้งประเทศเมืองอุดรเราเป็นยังไง พิจารณาสิ แล้วก็เมืองอุดรก็เป็นเมืองที่หลวงตาบัวซึ่งเป็นอาจารย์ของนายทักษิณนี่นะ อยู่ที่นี่ด้วยได้ฟังอดไม่ได้วันนี้จึงต้องพูดออกมาท่านทั้งหลายได้ทราบทั่วหน้ากัน